โอ้
มา
ฮัลโหล
เนี่ยมาแล้ว
โง่นะคะ
ฮัลโหล
แอคโค โว้
ไม่ เออ
กล้องให้ทันนะ คนไลฟ์
ฮัลโหล
ไม่ดูผ่านกล้องไลฟ์ดูผ่านจอธรรมดา ถึงว่าอะไรมันไม่ทัน
เฮ้ยผมผมดูภาพ เอช ดี
อ่า
นี่มันเจ็ดร้อยยี่สิบผมดูของ
ถึงว่าแหละมัน
ผ่านมาลูกนี้แล้วโอ้โห
จริง
ถึงว่าแหละมันไม่ทัน
เข้าไปแบบง่ายได้
แอคโค
ไอ้คนนิดนึงนะฮะ
แอคโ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 ค
รอพี่ภาคมาจัดกัน
รอ
เดี๋ยวเองครับ
เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเกม ก็ทำไมไม่เอาปกติเข้าทุกถ้วย
เลียดจ้ะ
ก็
คง
เปิด
ลีกมันลอยลำแล้วไงพี่
เปิดโดนใจมาแล้วทันด้วยแล้ว เตะเยอะโอ้ยจนคานนะฮะ
โอ้ยชนคาน พี่เจนใจเย็น
กะว่าจะย้อยแบบมะม่วงเลย
แต่ล่วงมาก่อน
แต่ล่วงลงมาก่อนโอ้ย
โอ้ย
เซฟ
ตัวประตูนะฮะ
เฮ้ยคืนนี้แมนยูนี่ว่า
เอาเหรอ
วันถ้วยอ่ะ
เอาเหรอ ไม่รู้เนี่ย
เอ้า นี่เดี๋ยวแฟนแมนยูไงวะเนี่ย
ล็อกเปลี่ยน
ว่าตั้งแต่โอนาน่าลงตลอดก็ไม่ดูเลย
วันนี้แมนยู
เอาแล้วโค้งไปโอ้
โอ้ เจออะไรวะเดี๋ยวนะ
ลงแบบเด็กๆเลยนะฮะ
ตีสองอ่ะเกม ผมว่าเรียกพี่ภาคไหมครับ
ผมมาเรียกพี่ภาค อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมไปยืนฝั่งนู้น ว่ามันจะได้ยินไหม
เฉียดไปนิดนึงนะฮะ
แต่ผมเป่าจบครับผมเลิก
เขามากันสามคนแต่ว่าเสี่ยวฮะ
ผมเลิกจัดเลย ใครมีเรื่องผมเลิกจัด
แล้วค่าปรับไปผมด้วย
แล้วยังไงโดน
ยึดค่าสมัครผมเลย
อ่า
อยู่ เปิดโค้งมามีอยู่หนึ่งตัวรออยู่แล้วแล้วยิงออกหลังไป
ได้เป็นลูกเตะมุม โดยโค้ชเต้ เลียดมานะฮะแล้วก็โค้งย้อยๆเข้าไปโดนประตูรับไว้ได้ แล้วก็หมดเวลาสำหรับคู่แรก
จดสกอร์หน่อย
เก้าชนะไปสองประตูต่อ
กรวิทย์